สวัสดีค่ะ วันนี้รายการโต๊ะข่าวชุมชนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆ ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชาสโมสร 1 โรงแรมอวนีขอนแก่นโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ โดยสำนักงานราชบัณฑิตยสภาได้จัดการประกวดเล่าเรื่องหัวข้อ เมืองไทยที่ฉันอยากเห็น คนไทยที่ฉันอยากเป็น รอบชิงชนะเลิศ กลุ่มที่ 3 ภาคอีสานด้วยภาษาไทยมาตรฐาน และภาษาไทยถิ่น ในโครงการรู้รักภาษาไทย โดยทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ดำเนินรายการแพร่ภาพสด ผ่านช่องทางเพจ Facebook สถานีวิทยุมก.เพื่อให้ได้รับชมการประกวดในครั้งนี้ด้วยค่ะ สำนักงานราชบัณฑิตยสภาได้มีการจัดประกวดเล่าเรื่องความภาคภูมิใจในท้องถิ่นด้วยภาษาไทยมาตรฐาน หัวข้อเมืองไทยที่ฉันอยากเห็น คนไทยที่ฉันอยากเป็น ในโครงการรู้รักภาษาไทย ประจำปี 2567 สำหรับเยาวชนซึ่งเป็นนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นม.1 ถึงม.3 จากโรงเรียนต่างๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งนี้นายกฤษดาคงขจันทร์เลขาธิการราชบัณฑิตยสภาได้มอบหมายให้นายสานติภักดีคำรองเลขาธิการราชบัณฑิตยสภาเป็นประธานในการประกวดและคณะกรรมการแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมกิจกรรมและตัดสินผู้ชนะในรอบภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยค่ะ นายสานติภักดีคำรองเลขาธิการราชบัณฑิตยสภาได้กล่าวถึงการจัดการประกวดเล่าเรื่องหัวข้อเมืองไทยที่ฉันอยากเห็นคนไทยที่ฉันอยากเป็นด้วยภาษาไทยมาตรฐานและภาษาไทยถิ่นในโครงการรู้รักภาษาไทยว่าหน้าที่หลักอย่างหนึ่งของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาตามพรบราชบัณฑิตยสภาพุทธศักราช 2558 ฉบับปัจจุบันระบุไว้ข้อ 1 ว่ามีหน้าที่ศึกษาอบรมและพัฒนาภาษาไทยภาษาถิ่นการอนุรักษ์ภาษาไทยไม่ให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่เสื่อมเสริมภาษาไทยให้ปรากฏเด่นชัดยิ่งขึ้นโดยมุ่งเป้าไปที่เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ในระดับฐานรากและบุคลากรทางการศึกษาโดยเฉพาะครูภาษาไทยและครูประวัติศาสตร์ซึ่งจะต้องได้รับเพิ่มเติมองค์ความรู้ในสาขาเพิ่มขึ้นอย่างมีคุณภาพและตามพระราชบัญญัติราชบัณฑิตยสภาพุทธศักราช 2558 สำหรับเยาวชนที่เข้าร่วมการประกวดการแข่งขันในปีนี้ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ม.1 ถึงม.3 จากโรงเรียนต่างๆในแต่ละภาค โดยให้นักเรียนเล่าเรื่องด้วยภาษาถิ่นที่แสดงถึงความคิดเห็น ทัศนะมุมมอง และความภาคภูมิใจที่มีต่อประเทศไทยและคนไทย ในประเด็นใดประเด็นหนึ่ง หรือประเด็นที่ผู้เข้าร่วมประกวดนั้นสนใจ เช่น การมีรากเหง้าทางประเพณี วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ การมีจรรยามารยาท ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรือค่านิยมอื่น ๆ ที่สืบเนื่องมาอย่างยาวนาน และมีแนวทางที่จะสืบสานเรื่องดังกล่าวให้คงอยู่กับประเทศไทยได้อย่างไร ด้วยภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาไทยถิ่นภาคเหนือ ภาคอีสานหรือภาคใต้ โรงเรียนที่อยู่ในภาคใต้เล่าเรื่องด้วยภาษาไทยถิ่นภาคใต้ โรงเรียนที่อยู่ในภาคเหนือเล่าเรื่องด้วยภาษาไทยถิ่นภาคเหนือ โรงเรียนที่อยู่ในภาคอีสานเล่าเรื่องด้วยภาษาไทยถิ่นภาคอีสาน โรงเรียนที่อยู่ในภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก เล่าเรื่องด้วยภาษาไทยมาตรฐานค่ะ โดยคณะกรรมการจะพิจารณาจากความสามารถในการใช้ภาษาไทยถิ่น มีเนื้อหาที่ผู้ฟังประทับใจ และมีลีลาในการเล่าเรื่องได้อย่างเป็นธรรมชาติและสมวัย
ก็คือจากกิจกรรมครั้งนี้นะครับของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาที่จัดภาคนี้เป็นภาคที่ 4 นะครับ ซึ่ง จากการที่ได้ไปสังเกตแล้วก็ได้ไปร่วมงานเนี่ยนะครับ ผมก็เห็นว่าในเรื่องของการใช้ภาษาไทยภาษาไทยท้องถิ่น ภาษาไทยถิ่นของน้องๆเยาวชนนะครับ เราก็จะเห็นถึงความตั้งใจที่ดีนะครับ แล้วก็ความพยายามของน้องๆ ซึ่งจริงๆ ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยสำหรับผมก็คิดว่าก็ถือว่าน้องๆทุกคนเนี่ยก็สามารถใช้ภาษาไทยและใช้ภาษาไทยถิ่นได้อย่างดีนะครับ เพราะว่าน้องๆเนี่ยก็ได้มีการพยายามนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่า เราก็จะเห็นว่าก็ได้มีการเตรียมในเรื่องของคำศัพท์ถ้อยคำสำนวนต่างๆ ซึ่งจริงๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าแม้กระทั่งในเรื่องของภาษาไทยถิ่นเนี่ยเนื่องจากว่าเราจะเห็นว่า ด้วยเหตุที่ปัจจุบันเนี่ย การที่มีการติดต่อนะครับสื่อสารกันในโลกออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะครับที่อย่างกว้างขวางแล้วก็แพร่หลายเนี่ยก็ทำให้อิทธิพลในเรื่องของภาษาเนี่ยนะครับมีในส่วนของภาษากลางมีเรื่องของคำศัพท์ต่างๆ ที่เป็นคำใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าน้องๆเองก็ยังสามารถที่จะนำเอาคำศัพท์ที่เป็นคำถิ่นนะครับแท้ๆแล้วก็สามารถผสมผสานปรับปรุงปรับเปลี่ยนเพื่อให้เนื้อหาที่น้องๆเขานำเสนอเนี่ยสื่อสารออกมา แล้วก็สามารถเข้าถึงในส่วนของเนื้อหาตามที่ เป็นหัวข้อในต่างๆเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจริงๆต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ เพราะว่าการที่เราส่งเสริมภาษาไทยและภาษาไทยถิ่นเนี่ยจริงๆก็เพื่อที่จะให้ภาษาเนี่ยดำรงอยู่ แล้วก็มีการพัฒนาแล้วสามารถใช้ได้ในทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มตาม ในอนาคตข้างหน้าต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นจริงอยู่ว่าในเรื่องของภาษาเนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องรู้และเข้าใจในเรื่องของภาษาที่ถูกต้อง แล้วก็สามารถที่จะนำเอาสิ่งที่ปรับเปลี่ยนนะครับ มาปรับเปลี่ยนในสิ่งที่ดี แล้วก็สามารถที่จะใช้ในการติดต่อสื่อสารกันต่อไปในอนาคตได้ครับ
การประกวดเล่าเรื่องหัวข้อเมืองไทยที่ฉันอยากเห็น คนไทยที่ฉันอยากเป็น ได้แบ่งการประกวดเป็น 2 รอบค่ะ นั่นก็คือรอบคัดเลือก สำนักงานราชบัณฑิตยสภาจะคัดเลือกนักเรียนผู้เข้าประกวดจากวิดีทัศน์ให้เหลือภาคละ 10 คน นักเรียนผู้เข้าประกวด ครูผู้สอนและโรงเรียนที่ส่งนักเรียนเข้าประกวด จะได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานราชบัณฑิตยสภาส่วนรอบชิงชนะเลิศ ผู้ผ่านการคัดเลือกรอบแรกในแต่ละภาค ต้องเล่าเรื่องตามประเด็นเดิมในรอบแรก ต่อหน้าคณะกรรมการการคัดเลือกของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา ซึ่งทำให้บรรยากาศในการประกวดนั้นเต็มไปด้วยความประทับใจของผู้เข้าร่วมรับชมและรับฟัง ผู้เข้าประกวดได้นำเนื้อหามาเล่าเรื่องด้วยลีลาได้อย่างสร้างสรรค์ มีการสืบสานอนุรักษ์ภาษาไทยให้มีความเด่นชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับการประกวดดังกล่าวนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติพุทธศักราช 2567 ของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา นักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับ 1 และรองชนะเลิศอันดับ 2 จะเข้ารับรางวัลในงานวันภาษาไทยแห่งชาติ ของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา ในวันอังคารที่ 30 กรกฎาคม 2567 ณ โรงแรมเดอะสุโกศลกรุงเทพต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ กับผมเด็กชายเพชรกาธนุพันธ์ครับผมมาจากโรงเรียนนารีนุกูล จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ก็ รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวแล้วก็โรงเรียนครับผม รู้จักภาษาที่มันลึกครับผม แล้วก็เป็นภาษาแบบตั้งแต่เก่าเก่าครับผมที่บ่จักก็ได้จักครับผม การอนุรักษ์ก็ ใช้ให้มันแบบติดหูให้คุ้นเคยให้คนรู้จักครับผม ได้หลายอย่างครับผมเทิงใช้เวลาออกสื่ออย่างเช่นเราถ่ายคลิป TikTok ก็ใช้ภาษาถิ่นเราให้ ให้คนทั่วโลกได้รู้ได้เห็นครับว่ามันมีนะครับผม
สวัสดีจ้าหนูนี่มีนามว่าเด็กหญิงนริศราอินซำนานเรียนก็เรียนอยู่โรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษาจ้าอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ปีนี้เป็นการประกวดปีแรกของหนูเลยค่ะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะบ่เคยประกวดหยังเลยค่ะ อ๋อ ตอนแรกรู้สึกแบบ ดีใจบักคักเลยค่ะที่ครูเลือกหนูมาแล้วก็ที่เห็นหมู่เว้าจั่งซี้นะหนูก็ภูมิใจคักค่ะ เพราะว่าบ่คิดว่าหมู่สิพูดภาษาอีสานเว้าภาษาอีสานคือจั่งหนูค่ะ ค่ะ ก็คือถ้าอยากให้อนุรักษ์แม่นบ่ค่ะบ่อยากให้คนเราเนี่ยค่ะลืมภาษาอีสานแหมค่ะก็คือแบบว่าอยากให้เขาสืบต่อกันมาเรื่อยๆค่ะ อยากให้เขาเว้าภาษาอีสานให้จนติดปากเลยค่ะ เพราะว่ามันม่วนคักค่ะ เสน่ห์แม่นบ่ค่ะก็คือ มันปกๆดีแหมค่ะ มันบ่คือภาษาไทยเนาะค่ะ มันเว้าแล้วมัน จวดดีแหมค่ะเว้าแล้วมันม่วนมันซื่นอีหลีค่ะเว้าแล้วมันตื่นเลยค่ะ
และอีกหนึ่งโครงการดีๆ นั่นก็คือพิธีเปิดและปฐมนิเทศ โครงการต้นแบบหอกระจายข่าวเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น หลายท่านแปลกใจว่าหอกระจายข่าวจะสามารถเป็นโครงการต้นแบบ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามโครงการนี้กันค่ะ เมื่อวันอังคารที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาเวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลาวัดศรีชน บ้านท่าฉาง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ได้จัดพิธีเปิดและปฐมนิเทศ โครงการต้นแบบหอกระจายข่าวเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น โดยความร่วมมือระหว่าง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมพัฒนาที่ดิน โดยสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 5 สถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่น และหมู่บ้านบ้านท่าฉาง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุพร สุวรรณวาจกกสิกิจ ผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นประธานในพิธีเปิด และมีผู้เข้าร่วมพิธีเปิดประกอบด้วย นางสาวภคณิตงามเกษม ผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นางณคพรแย้มศรีผู้อำนวยการสถานีวิทยุมกขอนแก่น นางนิรชาจิตชื่น นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ สถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่น นายนิคมมาวัน รองนายกเทศมนตรี นายทองพูนพิลาพันธ์ รองนายกเทศมนตรี นายสำรองมนตรี กำนันตำบลหนองตูม นายพิสิทธิ์โฮมชัยวงศ์ผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าฉาง นายคุณรักษ์ศรีพัฒยศ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าฉาง และผู้เข้าร่วมโครงการต้นแบบหอกระจายข่าว เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตำบลหนองตูมค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุพรสุวรรณวาจกกสิกิจผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้กล่าวว่ารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิดและปฐมนิเทศโครงการนำร่องโครงการต้นแบบหอกระจายข่าวเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นโดยผ่านหอกระจายข่าวของหมู่บ้านบ้านท่าฉางและสื่อวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และในนามมูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งทั้งสองหน่วยงานอยู่ภายใต้การบริหารงานมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ได้จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้การศึกษาการเรียนการสอนส่งเสริมวิชาการและวิชาชีพชั้นสูงผลงานวิจัยให้บริการทางวิชาการแก่สังคมและทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมสร้างต้นแบบสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตสังคมและชุมชนและสร้างนวัตกรรมระดับโลกเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานของศาสตร์แห่งแผ่นดิน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เล็งเห็นความสำคัญในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มผู้สูงอายุจึงร่วมกับกรมพัฒนาที่ดินโดยสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 5 สถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่นและหมู่บ้านบ้านท่าฉางร่วมกันขับเคลื่อนในด้านการให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์และสร้างการรับรู้สู่ชุมชนเพื่อต้องการเร่งดำเนินงานแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนลดความเหลื่อมล้ำและพัฒนาพื้นที่ในประเทศทุกด้านพร้อมกับสื่อสารสร้างการรับรู้สู่ประชาชนไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับในส่วนของการสื่อสารสร้างการรับรู้ในท้องถิ่นนั้นสถานีวิทยุมก.มองเห็นว่าหอกระจายข่าวถือเป็นช่องทางเสียงตามสายที่ส่งถึงประชาชนได้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านและทุกชุมชนซึ่งประชาชนสามารถเข้าถึงได้เป็นวงกว้างและก็จะเป็นการยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับกลุ่มเกษตรกรที่เป็นกลุ่มผู้สูงวัย สำหรับการให้ความร่วมมือในครั้งนี้มั่นใจว่าจะนำไปสู่การพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่กลุ่มเกษตรกรที่เป็นกลุ่มผู้สูงวัยได้อย่างมากมายเพื่อการยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองในที่สุดสู่การพัฒนาเกษตรกรไทยผู้สูงวัยสู่ความยั่งยืนค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับของสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเราได้ทำหน้าที่ในแง่ของการเป็นหน่วยงานที่ให้บริการวิชาการแก่สังคมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยเราร่วมกับ มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับกรมพัฒนาที่ดินในการสร้างต้นแบบนะครับผมขออนุญาตใช้คำว่าต้นแบบ นั่นก็คือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีการทำมาก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ที่นี่นะครับเราสร้างต้นแบบหอกระจายข่าว เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตัวสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองนั้นเรามีความเชี่ยวชาญในการทำโรงเรียนทางอากาศมาก่อน เราทำโรงเรียนข้าวโรงเรียนลำไยโรงเรียนชาวนา โรงเรียนปุ๋ยสั่งตัดนะครับแล้วก็ก้าวไปสู่โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับแต่ในปัจจุบันนี้เราก็มองว่ายังมีอีกจุดหนึ่งที่ยังเป็นช่องว่างของสังคมช่องว่างของสื่อในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตคนนั่นก็คือเรื่องของหอกระจายข่าวหอกระจายข่าวเป็นสื่อพื้นฐานของชาวบ้านซึ่งอยู่กันมานานมากทุกท่านรู้จักดีนะครับหอกระจายข่าวแต่ว่าสิ่งที่วิทยุมก.มองเองวิทยุมก.มองว่าทำยังไงเราถึงจะป้อนคอนเทนต์หรือเนื้อหาเข้าไปในหอกระจายข่าวคอนเทนต์และเนื้อหาที่เราสร้างขึ้นนั้นจะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นไปตามความต้องการของพื้นที่จริงๆแต่วันนี้นะครับณวันนี้ที่บ้านท่าฉางเนี่ยเราเข้ามาก่อนเราเข้ามาหาความต้องการของชาวบ้านก่อนว่าเขาต้องการองค์ความรู้อะไรในการพัฒนานั้นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นก็คือว่าวันนี้ 42 คนเนี่ยจะเป็นกลุ่มต้นแบบนะครับในการพัฒนาองค์ความรู้ผ่านหอกระจายข่าวของบ้านท่าฉางอาจจะกลายเป็นบ้านท่าฉางโมเดลต่อไปในอนาคตก็ได้นะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะมีเรื่องของการระบบของการ ทดสอบก่อนเรียนทดสอบหลังเรียนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีเรื่องของงานที่จะเข้ามาศึกษาอีกทีหนึ่งว่ามีข้อบกพร่องยังไงบ้างแล้วก็คาดหมายว่าสิ่งนี้จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราพัฒนาต่อแล้วก็ต่อยอดไปได้ในพื้นที่อื่นๆของประเทศไทยต่อไปในอนาคตครับ
ผมนายพิสิทธิ์โฮมชัยวงศ์ผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าฉางหมู่ 9 ตำบลหนองตูมอำเภอเมืองขอนแก่น วันนี้ทาง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขอนแก่น พร้อมกับ สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น ได้ร่วมทำการเปิดโครงการ พัฒนาคุณภาพ ชีวิตที่ดีขึ้น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น เพื่อนำข่าวสารสาระความรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตร มาให้ทาง หมู่บ้านได้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางด้านการเกษตรทาง หอกระจายข่าวหมู่บ้านบ้านท่าฉาง ซึ่งวันนี้เป็นมิติที่ดีกับทางหมู่บ้านเป็นอย่างยิ่ง ที่ทาง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขอนแก่นได้เล็งเห็นความสำคัญของหมู่บ้าน ในชุมชนนี้ที่มีพื้นฐานในการเกษตรอยู่แล้ว เพื่อที่จะมีการนำข่าวสารความรู้เพื่อให้ผู้ที่เข้าอบรมในวันนี้ ได้มี ความรู้ที่ได้รับฟังจากเสียงจากทางหอกระจายข่าว ต่อไปเพื่อไปปรับปรุงในการใช้ ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับด้านการเกษตรต่อไป ทางผม เป็นผู้นำหมู่บ้านก็รู้สึกยินดีและซาบซึ้งกับโครงการนี้ ที่จะมีประโยชน์ต่อชุมชนของหมู่บ้านนี้ต่อไป ผมก็จะดำเนินการตาม นโยบายของโครงการนี้จนสำเร็จรุ่ร่วงด้วยดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ